สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อุดรศัลยกรรมตกแต่งแพทย์หญิงพรทิพย์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะครับ วันนี้เราก็จะเข้ามาปรึกษาเรื่องการแก้จมูกนะครับ ก่อนเข้าปรึกษานะครับ เราก็ชมบรรยากาศภายในคลินิกนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นใบประกาศของคุณหมอที่ได้รับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาก่อนแก้นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องซิลิโคนลอยนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องฮัมสูงนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนชุดเตรียมผ่าตัดแล้วหลังปรึกษาเสร็จนะครับ อันนี้มาร์กยาชานะครับ อันนี้หลังทำเสร็จทันทีนะครับ วันที่ 1หลังทำนะครับ แทบจะไม่บวมเลยนะครับ เราทำเทคนิครองปลายเนื้อเยื่อก้นกบนะครับ อันนี้วันที่ 2นะครับ แทบจะไม่บวมเลยนะครับ วันที่ 3นะครับ วันที่ 4ครับ ทำงานแล้ว อันนี้วันที่ 5นะครับ แทบจะไม่บวมเลยนะครับ โอเค ไม่เจ็บด้วยนะครับ อันนี้ครบ 1 สัปดาห์นะครับ โอเค ไม่บวมเลยนะครับ อันนี้ครบ 14 วันนะครับ แทบจะไม่บวมเลยนะครับ เริ่มเห็นทรงจมูกชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามอีกทีเมื่อครบ 1 เดือนนะครับ